Hot Item by TG Phone 10 อันดับมือถือขายดีที่ TG Phone ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ราคาและโปรโมชั่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการจัดอันดับมือถือขายดี ในเดือนแห่งความรักแบบนี้ มีใครใจดีซื้อมือถือที่ TG Phone เป็นของขวัญให้คนพิเศษกันบ้างหรือเปล่านะ ยังไงนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคน สมหวังได้เจอกับความรักที่ดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ในเร็ววันกันเลยนะครับ มาเริ่มกันดีกว่ากับอันดับที่ 10 กับ Lenovo Tab M10 LTE มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 10.3 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ IPS ความละเอียด Full HD ให้สีสันสวยงาม สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับการใช้งานได้ในทุกๆด้าน ทั้งการทำงานและความบันเทิง พร้อมลำโพงคู่แบบสเตอริโอ ให้เสียงแยกซ้ายขวาได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีระบบเสียง Dolby Atmos ที่สามารถปรับเสียงได้แบบ Dynamic Movie และ Music หรือเลือกปรับได้เองตามใจชอบ และยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กๆ ด้วย Kid Mode ที่สามารถปรับให้ลดแสงสีฟ้า ซึ่งจะทำให้หน้าจอออกสีโทนเหลือง ช่วยถนอมสายตาเด็กๆ ขณะเล่นแท็บเล็ต มาในราคาเพียง 8,490 บาท มาต่อกันกับอันดับที่ 9 กับ Infinix Hot 11 มากับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มากับชิปเซ็ต MediaTek Helio G70 ที่ออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการเล่นเกม และการใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆ มาคู่กับแรมขนาด 4 กิกและรอม 64 กิก รองรับ Micro SD Card และแบตที่อึดจัดๆ ที่ให้มาถึง 5,200 มิลลิแอมป์อาวรองรับการชาร์จไว 18 วัตต์ พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังเครื่อง ราคาอยู่ที่ 4,299 บาท อันดับที่ 8 Benco Y30 คมชัดด้วยหน้าจอระดับ HD Plus ขนาด 5.71 นิ้ว พร้อมจุรอมให้มากถึง 32 กิก ถ่ายรูปสวยด้วยกล้องหลังคู่ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 2,500 มิลลิแอมป์อาวมาในราคาเพียง 1,850 บาท อันดับที่ 7 Oppo A16 มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.52 นิ้ว คมชัดแบบ HD Plus ช่วยให้ใช้งานได้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิม มาพร้อม AI 3 กล้องหลัง และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ที่มี AI Beautification ช่วยปรับหน้าเนียนสวยเป็นธรรมชาติ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อาวรองรับการชาร์จไวที่ 10 วัตต์ Fast Charge ใช้งานกันได้ทั้งวี่ทั้งวันได้อย่างสะใจ มาในราคาค่าตัวเพียง 5,999 บาท อันดับที่ 6 vivo Y15s สมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก แต่สเปคไม่เล็กนะครับ มากับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.51 นิ้ว มองได้ชัดเต็มตา กล้องหลังคู่ AI อัจฉริยะ ถ่ายภาพสวยคมชัด หรือจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ ใช้งานได้ลื่นๆ บนระบบปฏิบัติการ FunTouch OS 11.1 พื้นฐาน Android 11 Go Edition แบตเตอรี่จุใจ 5,000 มิลลิแอมป์อาวใช้งานได้เต็มสปีดตลอดวัน ในราคาเพียง 1,999 บาท อันดับที่ 5 Nokia 110 มีจุดเด่นที่ระบบเสียงแบบ HD และการเชื่อมต่อ 4G LTE พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 1.8 นิ้ว รองรับ Read Out Assist ระบบอัจฉริยะที่ช่วยอ่านคำต่างๆ ในหน้าเมนูให้ฟัง มาพร้อมกับพอร์ตหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร และช่องใส่หน่วยความจำภายในสูงสุดที่ 32 กิก และยังมีแฟลช LED บริเวณด้านบนสุดของตัวเครื่องสำหรับใช้เป็นไฟฉายได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัวเครื่องก็ยังรองรับระบบ MP3 และ FM Radio จุกๆกันไปเลยสำหรับผู้ที่หลงรักในดนตรีและเสียงเพลง มาในราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น อันดับ 4 Motorola G31 มาพร้อมกับหน้าจอ Max Vision ให้สีสันที่สมจริงด้วยเทคโนโลยี OLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 รองรับ Micro SD card สูงสุดถึง1 TB กล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อสามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน มาในราคาเพียง 5,999 บาท อันดับที่ 3 Xiaomi Redmi Note 10 Pro โดดเด่นกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นในช่วงราคาเดียวกัน ด้วย texture ลวดลายพิเศษที่มีความสวยงาม ช่วยป้องกันรอยนิ้วมือ และป้องกันการลื่นไหล จับถนัดกระชับยิ่งขึ้น มากับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว จะเล่นเกม จะชมคอนเทนต์ จะอ่านอีบุ๊กก็ลื่นไหล และสบายตามากกว่า พร้อมสุดยอดกล้องความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,020 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จไวที่ 33 วัตต์ ในราคาเพียง 8,999 บาท อันดับที่ 2 Samsung Galaxy A12 มาพร้อมกับสมรรถนะความแรงเต็มประสิทธิภาพในราคาสุดคุ้ม ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมหน่วยความจำขนาดใหญ่ถึง 128 กิก หากยังไม่พอก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro SD ได้อีกสูงสุดถึง1 เทราไบต์เลยทีเดียว มีกล้องเลนส์หลักความละเอียดสูง 48 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายได้ครบทุกระยะทั้งใกล้และไกล นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์อสามารถใช้งานได้ยาวนานกันเลยทีเดียว โดยมีราคาอยู่ที่ 5,599 บาท และแล้วก็มาถึงแชมป์ของเรากับอันดับที่ 1 นั่นก็คือ Realme 41 2021 มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้ว ให้ความสนุกและเพลิดเพลินไปพร้อมกับความบันเทิงได้อย่างเต็มตา ทั้งดูหนังซีรีส์หรือเล่นเกม นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์อสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดวัน มากับกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซล พร้อม AI และโหมดถ่ายรูปบุคคล สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในราคาเพียง 4,299 บาท จบไปแล้วกับ Hot Item by TG Phone กับ 10 อันดับมือถือขายดีที่ TGFONE ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ ก็สามารถไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับ หรือใครสนใจมือถือรุ่นไหนแล้วยังไม่แน่ใจ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่ www.tgphone.com หรือสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage TGFONE กันได้เลยนะครับ